คู่นะครับทุกคนเกมมันไม่ติดว่ะ ทำไมอ่ะทำไมอย่างนั้นล่ะ เออสวัสดีครับทุกคนผมกำลังแก้ แก้นิดนึง มันไม่ขึ้นหน้าเกมให้ผมอ่ะ
อ๋อ อ่ะ นก นกงงนกได้ยินเสียงแชะแล้วนกก็งงไปเลย
อ๋อนี่ไงดูนก ก็อยู่กันแค่นี้มึงไม่ต้องโทรมากันได้มั้ง ไอ้เฮีย เอ้มันไอ้นี่ไม่ได้ว่ะคุณ
อะไรเหรอ
มันไม่เมื่อกี้มัน capture ติดแต่ตอนนี้มัน capture ไม่ติดก็เลยงงว่าเกิดอะไรขึ้น
อุ๊ยเปล่งปากสร้างชุกฤดูหนาว
ตอนนี้ผมเล่น Heartopia อยู่ทุกคนแต่ว่าตอนนี้ผม
ร้อนแล้ว
กดอันนี้ไม่ได้ว่ะ
เฮ้ย
นกพิราบยุโรป
มันมีเป็ดใส่ชุดฤดูหนาวด้วยเธอ
ฮะ
น่ารัก เออโคตรน่ารักเลยถ่ายอยู่เนี่ย มีความสุข ในที่สุดก็ให้กูได้ทำอะไรที่กูอยากทำสักที
เช่น จับเป็ด
มาดูเป็ดก่อนจับอะมาดูก่อนโคตรน่ารัก
อ๋อ
ออกมาประจำซีซั่น พอดีได้เสียงกากาก็เลยเดินตามมา คนพบว่า มีห่านเอาไม่ใช่
ค้นพบว่าตอนนี้ไม่สามารถ เป็ดสมูชุดฤดูหนาวโอเค เจอแล้ว
รักเนาะ
เป็ดอ้วน
ฉันเห็นแต่เป็ดหัวเขียวเนี่ย แล้วเป็ดลองเป็ดลองมันมีหลายท่าทางด้วยนะประเด็น
เออ
อะไรนะถ่ายมือเราหายมานี่ดิเป็ด
เกมไม่ติดว่ะแชท เมื่อกี้เกมยังติดอยู่เลยเดี๋ยวผมไปนึง ผมเพิ่มใหม่แบบนึง เกม capture ดิ add new เลย เกม C
สบายใจละ หาเป็ดต่อ โอ้มีหัวไชเท้าด้วยหรือ
เออถ้ามันไม่ติดอีกรอบหนึ่งผมว่า มันน่าจะมีปัญหาแล้วเราผมว่านะ ถ้าไม่ปัญหาที่ผมก็ปัญหาที่สักอย่าง ซึ่งผมขี้เกียจมานั่งแก้ ตอนแรกผมจะนั่งเล่นฮาร์ทเปียโง่ๆนี่แหละ
โอ้ยอยากได้ มอไซค์โอ้ยมีจักรยานเสือภูเขาด้วย
มีมี ทุกคนเดี๋ยวน่าจะ
ตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมมาไลฟ์อีกทีตอนประมาณสองทุ่มครึ่งแล้วกัน เพราะว่าผมผมว่าตอนนี้มันมีปัญหากับโปรแกรมเออใช่อยู่อยู่ๆมันก็มันก็ไม่ติดมันก็ไม่จับภาพเฉยเลยคือเมื่อกี้ผมผมจับจอไปที่จอเกมมันจับภาพปกติ เพราะว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวสองทุ่มสามทุ่มเดี๋ยวมาใหม่โอเค คือ คือผมอยากไลฟ์อืมแต่ว่าไม่ต้องเล่นเกมก็ได้แต่ว่าอยากคุยกับทุกคนเฉยๆ โอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นฮาร์ทเปียให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาตอนสามทุ่ม